สวัสดีครับ ผมก้องบิ๊กไบค์กลัวเมียนะครับ วันนี้เรามี CB 650F 4 สูบราคาเพียงแสนต้นๆ ถูกกว่าราคาท้องตลาดหลักหมื่นเลยบอกเลย คันนี้ผมเปิดราคาเพียง แค่ฟังกันดีนะ ฟังกันดี 127,000 บาท ราคามือหนึ่งเกือบ 300,000นะครับ ที่ CB ปี 2016 ตัว Limited สีดำแดงนะครับ
และนี่ก็คือช่องทางติดต่อของผมนะครับ ใครจะซื้อใครจะขายทักมาที่เพจแล้วก็เฟซส่วนตัวได้เลยนะครับ ใครที่มีอยากรายได้พิเศษนะครับว่างๆนะครับอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับ ผมรับสมัครนะครับ ใครเป็นเซลล์ของร้านผมติดต่อมาทางไลน์ได้เลย
คันนี้ผมมาดูสภาพก่อนเลยว่าสวยแค่ไหนลองมาดูกันนะ ดูกิ๊บๆเลยดูภายนอกเลย คันนี้นะครับมีของแต่งให้มีท่อ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์แล้วก็มีชิลแต่งให้ ซึ่งผมแต่งเองให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ ไฟเลี้ยวตาแมวคือตรงนี้ แล้วก็ท้ายสั้นของแต่งเราก็แต่งสไตล์เรียบๆง่ายๆสวยๆหรูๆคันนี้มาดูกันที่มาฟังเสียงกันว่าเป็นยังไง สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ดูดิคน มาดูดิ เดี๋ยวผมจะขี่ให้คุณดูว่าเป็นยังไงหล่อเท่ยังไงนะสีสูบเสียงหวานเจี๊ยบ ราคาเพียงแค่ 127,000 บาท ราคาท้องตลาดนะ ผมบอกเลยว่าที่อื่นขายอยู่160,000 170,000 160,000 150,000 160,000อ่ะก็ขายผมขายเพียงแค่127,000อ่ะต่อรองราคาได้ครับจบสดนะขายสดอย่างเดียว คันนี้ผมแจ้งก่อนนะว่า รถเปลี่ยน รถเคยล้มมาล้มแปะมา แล้วก็มีการเปลี่ยนอะไรซ่อมอะไรปกติมาแล้ว แล้วก็ แล้วผมจะให้มาดูว่าไม่เท่าไหร่ ไม่17,000 19,800ครับ ส่วนแล้วก็สภาพสต็อปเปอร์ผมไม่ดูเลยว่ารถไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยอุบัติเหตุหนักถึงขั้นแบบสต็อปเปอร์หักนะมาดูดิสต็อปเปอร์ยังสวยๆปกติเลยสต็อปเปอร์ไม่แตกไม่หักไม่เบี้ยวไม่ชนนะครับ ไม่รอยเดิมๆมาดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่มาดูเลย นี่ผมจะแจ้งเป็นทีละจุดเลยนะ นี่สต็อปเปอร์ สต๊อปเปอร์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยชนแล้วคือไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน แล้วก็คันนี้ ผม อ่ะ เดี๋ยวพูดอะไรดีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันยางหน้าคันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่ายางหน้าหมดดอกให้แล้วก็คันนี้ผม service ถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้แล้วใช้น้ำมันเครื่องวอลลินพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับคือสังเคราะห์ให้แล้ว ถ่ายเรียบร้อยให้แล้ว service ให้เรียบร้อยแล้วสภาพคลิปเนี่ยลองดูได้เลยสภาพรีวิวดูได้เลย ตำหนิมีนิดนึงมาดูกันผมแจ้งเลยว่าคันไหน ผมแจ้งเลยว่าคันไหนเป็นตำหนิตรงไหนผมจะบอกตรงนั้นมาดูตำหนินิดนึงตรงนี้มีรอยถังบุบนิดเดียวนิดเดียวถ้าไม่ติดอะไรมากไม่ได้สังเกตมากก็คือไม่เห็นนี่ทางนี้คือตำหนิ นิดเดียวแล้วก็ของแต่งนี้คือไฟเลี้ยวแต่งด้วยมีอะไรผมให้หมดเลยของแต่งแล้วก็คันนี้ ราคาเพียงแค่127,000 บาทก็คุ้มแล้วคิดดูแล้วก็เสียงเป็นราคาสี่สูบอย่างเนี้ย มีอะไรให้ผมพูดอีกไหมอ่ะ คันนี้สมมติว่าถ้าคุณจบสดไม่ต่อผมเดี๋ยวผมจัดการจัดส่งฟรีให้ละกันอ่ะโปรโมชั่นพิเศษเลยผมจัดส่งฟรีให้แล้วก็ใครสนใจคันไหนบิ๊กไบค์คันไหนอีกเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้นั้นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ปุ๊บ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 คุณมาจากช่องทางไหนก็ฝากบอกหน่อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมขอล่ำลากันก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับใครสนใจบิ๊กไบค์หรือว่าใครสนใจจะซื้อใครจะขายใครจะแลกใครจะเปลี่ยนอะไรทักมาที่ บิ๊กไบค์กลัวเมซื้อขายบิ๊กไบค์ภาคใต้ครับสวัสดีครับให้ราคาดีแน่นอนล่ำลากันก่อนครับสวัสดีครับ